สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับพอดีติดงานไลฟ์สดอีกอ๋อประชุมไม่ได้ไลฟ์สดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาช้าไปนิดนึงนะฮะ มาช้าไปหน่อยนะครับโอเคเริ่มเข้ามาทักทายนะฮะผมติดงานอยู่นะครับเพิ่งเสร็จนะครับ ขอบคุณครับ เอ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 มันสามารถไลฟ์สดได้หรือเปล่าเนาะโอเคได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหลายๆคนนะฮะ โอเคครับ มาเจอกันนะครับเอ่อวันนี้เราเจอกันวันจันทร์ก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีงานนะครับคุณกบสวัสดีครับหลายๆคนสวัสดีครับหนวดจะยาวไปหน่อยนะฮะโอเคหนวดยาวไปนิดนึงนะครับขออภัยนะฮะ โอเคคุณดอกไม้เหล็กสวัสดีครับคุณมีกุนิกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับคุณโยคุณโยสวัสดีนะครับหลายๆคนที่ติดตามประจำก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามกันอยู่นะครับรอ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  อ่าประเด็นสำคัญนะครับประเด็นสำคัญก่อนหน้านี้เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรบอกผมได้หรือถามผมได้นะครับ ใครมีประเด็นคำถามอะไรบอกผมหรือถามผมถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะครับ เอ่อประเด็นก็คือว่ามีคนขอความช่วยเหลือที่อยากจะได้แพมเพิร์สเข้ามาเยอะฮะที่อยากจะได้แพมเพิร์สเข้ามาเยอะนะครับ เอ่อตอนนี้กำลังอ่านอยู่ฮะตอนนี้อ่านอยู่นะครับแต่ว่าหลายๆคนที่ส่งมาคือส่งแต่ข้อความและเบอร์โทร เอ่อไม่ได้ส่งภาพนะฮะซึ่งประเด็นหลักๆของผมก็คือว่าต้องส่งภาพด้วยนะครับมิฉะนั้นแล้วผมก็จะพิจารณา ให้กับคนที่ส่งภาพนะครับตอนแรกก็อยากจะให้สิบท่านนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคนส่งเข้ามาเยอะมากฮะ ก็เพิ่มให้เป็นยี่สิบท่านนะครับโอเคไหมฮะเพิ่มให้เป็นยี่สิบท่านนะครับเพิ่มให้เป็นยี่สิบท่านอ่ะขอบคุณนะฮะ หกพัน คนที่เข้ามาอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งก่อนโอเค แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวขอผ่านไปสักห้านาทีนะจะเป็นของทุกๆคนนะครับที่ ขอเฉพาะคนเดือดร้อนนะฮะเดือดร้อนจริงๆแล้วคิดว่าห้าร้อยบาทช่วยคุณได้ คิดว่าเงินห้าร้อยบาทช่วยคุณไปซื้อกะปิน้ำปลาข้าวสารต่อชีวิตคุณได้อีกสักหนึ่งอาทิตย์นะฮะ ก็สวัสดีคุณเก๋นะครับสวัสดีหลายๆคนที่เข้ามานะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับวันนี้คนถามเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับแพมเพิร์สเดี๋ยวผมแจกให้เพิ่มจากสิบท่านเป็นยี่สิบท่านนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะทักไปบางคนเนี่ยคือเอ่อยังไม่ติดต่อกลับนะฮะยังไม่ติดต่อกลับคุณพียุสนีพี่ยุสนีสวัสดีครับคุณปูเหรอฮะคุณปูหมาดชายสวัสดีครับมิฉะนั้นแล้วอ่ามิฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคนที่ได้ยี่สิบท่านที่จะได้แพมเพิร์สนะฮะเป็นแพมเพิร์สทีนี้แพมเพิร์สมันก็จะมีไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล ผมไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับ เอ่อมันมีทั้งขนาดสามสิบชิ้นยี่สิบสี่ชิ้นไม่รู้ไม่เคยซื้อแพมเพิร์สเหมือนกัน คุณพลอยสวัสดีฮะเดี๋ยวผมต้องไปซื้อแพมเพิร์สให้ก่อนนะครับเดือดร้อนมากค่ะลูกเล็กสองคน ตกงานด้วยอ่ะโอเคทีนี้ โอเคเรื่องของแพมเพิร์สก็ว่ากันไปเดี๋ยวผมผมเข้าไปดูฮะเพราะว่าบางคนไม่สะดวกที่จะไลฟ์นะครับบางคนไม่สะดวกที่จะมาดูไลฟ์เขียนเป็นภาพโพสต์ไว้เดี๋ยวใครที่ส่งภาพมาถ้าใครเป็นภาพเคลื่อนไหวก็จะดีมากนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูและเข้าไปตอบให้นะครับกรุณาอ่านข้อความใน inbox ของผมด้วยนะฮะสิ่งที่ผมจะขอก็คือชื่อที่อยู่ ชื่อที่อยู่แล้วก็ไซส์ขนาดนะครับผมจะได้ส่งเข้าไปให้นะฮะอาจจะจัดส่งให้สัปดาห์หน้านะครับสำหรับแพมเพิร์สนะครับสวัสดีหลายๆคนนะฮะผ่านไปห้านาที เจ็ดพัน คนขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ อันนี้สำหรับ สำหรับหลายๆคนที่เป็นแฟนเพจอนุวัฒน์จัดให้นะฮะ การแจกทั้งแพมเพิร์สครั้งนี้ การแจกทั้งแพมเพิร์สครั้งนี้แล้วก็เงิน สองพัน บาทครั้งนี้ขอบคุณนิสสันนาวาร่านะฮะเขามาลงโฆษณาในเพจผมมิฉะนั้นผมก็แบ่งปันเงินเล็กๆน้อยๆแต่ว่าผมคิดว่าในใจผมมันคือเงินมหาศาลสำหรับทุกคนนะฮะมันคือเงินมหาศาลนะครับส่วนเรื่องของส่วนเรื่องของอ่ะเราทำความเข้าใจนะเรื่องของที่จะมีมาตรการเยียวยา เฉพาะหกจังหวัดพิเศษ ผมโพสต์ไปแล้วนะเรื่องมาตรการเยียวยาเฉพาะคนที่เป็นหกจังหวัดพิเศษที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศของสบคก็คืออะไรกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ สมุทรสาครนครปฐมหกจังหวัดนี้เท่านั้นนะฮะที่จะได้รับการเยียวยาเป็นกรณีพิเศษนะครับรายละเอียดต่างๆเรื่องของมาตราไหนได้บ้างมาตราสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ได้ไหม เพราะว่าเวลาวันนี้แถลงข่าวมันบอกเอ่อเขาบอกว่าเป็นผู้ประกันตนซึ่งไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนแต่ว่าพรุ่งนี้โดยหลักการจะเข้าสู่ ขออภัยโดยหลักการจะเข้าสู่ครม.นะฮะเดี๋ยวรอครม.พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่าตกลงแล้วเนี่ยมาตราไหนที่จะได้บ้างสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ได้ไหมที่บอกว่าเป็นผู้ประกันตนมาตราตามประกันสังคมเนี่ยได้ สองพัน ส่วนผู้ประกอบการเองได้ สามพัน ต่อหัวใครเป็นใครมีลูกจ้างประมาณสักสิบคนก็เอา สามพัน คูณสิบใครมีลูกจ้างยี่สิบคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะที่อยู่ในระบบประกันสังคม ก็เอาไปคูณกันมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังส่วนคนนอกประกันสังคมเช่นแรงงานก่อสร้างหลายคนถามผมเยอะเฮ้ยแรงงานก่อสร้างรายวันจะได้ไหมถ้าไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมเขาเป็นนอกระบบประกันสังคมจะทำยังไงสองคือบรรดาร้านค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆหาบเร่แผงลอยร้านค้าเล็กๆน้อยๆ จะทำยังไงซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าให้เข้าไปที่ถุงเงินถูกไหมถ้าคุณร่วมโครงการคนละครึ่งเข้าไปที่ถุงเงินแล้วก็จะได้รับเงิน สามพัน บาทแต่ต้องไปลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนก่อนนะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐอยากจะให้คุณเข้าระบบ ฟังนะรัฐอยากจะให้คุณเข้าระบบมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมพยายามวันนี้พยายามติดต่อสอบถามทั้งกระทรวงแรงงานเองก็บอกว่าเรื่องนี้โดยคร่าวๆเนี่ยต้องไปอยู่ที่สภาพัฒน์รวมทับกระทรวงการคลังที่จะไปคุยเรื่องรายละเอียดแล้วก็เรื่องเงินอีกทีหนึ่งนะฮะคุยรายละเอียดแล้วก็เงินอีกทีหนึ่งมิฉะนั้นเดี๋ยวรายละเอียดเย็นพรุ่งนี้ ผมสัญญาว่าผมจะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะฮะแต่ณจนถึงปัจจุบันนี้ตอนนี้ข้อมูลยังเป็นไปตามที่โพสต์แค่นั้นนะครับว่าผู้ประกันตนที่อยู่ในหกจังหวัดที่อยู่ในระบบประกันสังคมได้ สองพัน ผู้ประกอบการได้ สามพัน คูณกับ สอง ร้อย แล้วก็จะได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ใครที่แบบว่าเหตุเอ่อต้องหยุดงานฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินในหกจังหวัดนี้คุณก็จะได้กึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งจากเงินเดือนก็คือไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้คือในระบบประกันสังคมนอกระบบประกันสังคมกำลังเช็คให้อยู่ว่าพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยคนงานก่อสร้างหรือมาตราต่างๆใครได้ไม่ได้ตอนนี้ ต้องรอวันพรุ่งนี้ถึงจะมีความชัดเจนนะครับเพราะว่าหลักการนายกเพิ่งให้หลักการมาจำไว้นะนายกเพิ่งให้หลักการ คลังแรงงานสภาพัฒน์เพราะมันเกี่ยวกับเงินกู้เนาะก็ต้องไปคุยกันแล้วคุยเสร็จพรุ่งนี้เอาเข้าคอรอมอแล้วคอรอมอก็จะมาว่ากันว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้รายละเอียดผมก็รู้ไม่ได้มากนะนี่รายละเอียดรู้แค่นี้เท่าที่คุยมาแต่ว่าให้มันมีความชัดเจนก่อนนะผมจะถึงจะบอกนะพรุ่งนี้นะโอเคอ่ะเราจบไปเรื่องของการเยียวยาเป็นกรณีพิเศษหกจังหวัดเรื่องของแพมเพิร์สบอกไปแล้วนะครับแพมเพิร์สจากสิบท่าน คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายรอแป๊บนึงนะผมขออ่านสักยี่ผมให้ยี่สิบท่านแต่ขออนุญาตอ่านหน่อยเพราะส่งกันมาเป็นเป็น หนึ่งพัน คนเลยนะฮะผมก็พยายาม list อยู่นะฮะก็จะ list คนที่ถ่ายภาพมาให้ที่พอมีข้อมูลมากที่สุดนะครับโอเคไหมครับส่วนตอนนี้สี่ท่านฮะ อ่ะทุกคน พร้อมนะพร้อมนะฮะผมอยากได้คนที่เดือดร้อนแล้วคิดว่าเงินห้าร้อยบาทนี้สามารถที่จะต่อชีวิตคุณได้เงินก้อนนี้ผมนักข่าวไม่ได้มีเงินเยอะฮะแต่ผมได้มาจาก นิสสันนาวาร่า ที่ลงโพสต์ข้างบนฮะที่ลงโพสต์ข้างบนมีเวลาช่วยไปกดไลค์ให้เขาหน่อยนะฮะเขาจะได้มาลงเพจเราเยอะๆแล้วผมจะได้แบ่งเงินมาให้กับทุกคนได้นะครับสี่ท่านท่านละห้าร้อยบาทถ้าคิดว่าคุณเดือดร้อนนะครับหนึ่งครับขอ ไอ ดี ไลน์ เพื่อผมจะได้วิดีโอคอลไปคุยฮะ ผมวิดีโอคอลไปคุยนะครับทุกคนจะได้รู้และเป็นพยานพร้อมกันว่าคุณลำบากแค่ไหนยังไงบ้างนะครับขอ ไอ ดี ไลน์ ครับสี่ท่านครับ ไอ ดี ไลน์ ส่งเข้ามาครับขอคนที่เดือดร้อนนะฮะคิดว่าห้าร้อยบาทของคุณเนี่ยสามารถต่อชีวิตได้ข้อความยังเป็นสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่นะครับยังเป็นสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่นะครับมิฉะนั้นแล้ว รอฮะผมรอฮะผมรอก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนและขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามเพจนี้ฮะ เป็นช่วงที่ผมอยากจะทำบุญในทุกๆวีคที่มีโฆษณาเข้ามาอยากจะทำบุญในทุกๆเดือนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วได้ไปเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ ห้าพัน เนาะ ห้าพัน คนละห้าร้อย อ่ามาสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นนิสสันนาวาร่านะฮะก็ได้แพมเพิร์สแพมเพิร์สยี่สิบท่านยี่สิบท่านก็ท่านหนึ่งก็ได้สองกล่องกล่องละห้าร้อยบาทประมาณนี้นะฮะ ก็ได้ประมาณสักพันหนึ่งนะฮะ ยี่สิบท่านคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายรอแป๊บหนึ่งนะครับจะได้เป็นแพมเพิร์สมูลค่าเกือบพันนะฮะที่ผมจะส่งไปให้นะแต่ตอนนี้ขอคนเดือดร้อนสี่ท่านฮะ คนเดือดร้อนสี่ท่านนะครับขอ ไอ ดี ไลน์ เข้ามาฮะ ไอ ดี ไลน์ เข้ามานะครับ ไอ ดี ไลน์ เข้ามาแล้วช่วยกรุณารับคอจากผมด้วยนะฮะ ตอนนี้มันยังเป็นสวัสดีครับสวัสดีค่ะอยู่นะฮะเพราะว่าข้อความคงส่งเข้ามาเยอะแล้วมันจะค่อยๆลันๆตามไปนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ อ้าวรอฮะผมรอฮะผมรอฮะหรือช่วงที่จังหวะรอจังหวะรอ ใครมีอะไรสอบถามผมสอบถามได้นะครับสอบถามผมสอบถามได้แต่ตอนนี้ยังเป็นสวัสดีครับสวัสดีค่ะอยู่นะฮะ ขออภัยนะครับขออภัยทุกคนนะฮะรอครับรอ ไอ ดี ไลน์ ครับ มันอาจจะมาช้าหน่อยนะครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ หลายๆคนนะฮะ แต่ตอนนี้ระวังหน่อยนะไอ้ผมอยู่ห้องคนเดียวไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่ใส่แมสได้เพราะผมอยู่ห้องคนเดียวไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับ สวัสดีครับ อืมโอเคครับ สวัสดีทุกคนนะฮะยังคงรอ ไอ ดี ไลน์ นะครับสี่ท่านนะฮะ มาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ย หรือว่าตอนนี้ยังไม่มีคนเดือดร้อน ได้นะครับคุยกับผมเสร็จปั๊บผมไลน์ส่งให้ห้าร้อยบาทนะครับขอสี่คนฮะ สวัสดีครับคุณออมอ่าสวัสดีคุณพัฒสวัสดีหลายๆคนฮะ ตอนนี้โควิดระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะโควิดก็ บอกตรงนะฮะ เราก็เจอกันหลายสายพันธุ์ฮะทั้งประเทศไทยมีหลายสายพันธุ์อยู่ในนี้แล้วครับ แล้วหลายคนบอกว่ารอเตียงนานมากส่งข้อความมา ให้ผมช่วยประสานเตียงผมก็ยอมรับจริงๆว่าผมประสานไม่ได้จริงๆฮะเพราะว่าทุกโรงพยาบาลก็เต็มหมดจริงๆฮะเต็มจริงๆต้องรอนานหลายวันมากฮะหลายคนส่งข้อความ inbox เข้ามา ขอให้ผมช่วยเรื่องเงินนะฮะขออภัยผมช่วยไม่ได้ครับ ผมจะช่วยได้เฉพาะตอนไลฟ์สดนี้นะครับ พี่เสน่ห์สวัสดีครับอ่า รอฮะรอ ไอ ดี ไลน์ อยู่ฮะข้อความมันขึ้นมาเออยังเป็นสวัสดีครับสวัสดีค่ะอยู่นะฮะผมจะทำยังไงดีให้ข้อความมันไปเร็วๆ <laughs> อ๋อหนวดเยอะอืมโอเคหนวดเยอะครับหนวดเยอะครับ เพิ่งมาค่ะอ่าสวัสดีครับคุณสุภนุช สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเดือดร้อนนะฮะ ใครที่คิดว่าตัวเองเดือดร้อนแล้วจะสามารถวิดีโอคอลคุยกับผมเพื่อยืนยันว่าคุณเดือดร้อนจริงๆได้นะครับขอ ไอ ดี ไลน์ พิมพ์เข้ามาฮะ อ่ะโอเครอฮะเพราะทุกคนยังสวัสดีครับสวัสดีค่ะอยู่นะฮะ อย่าส่งเข้าไปใน inbox นะครับคุณจารุณีสวัสดีครับอย่าส่งเข้าไปใน inbox นะครับ ไอ ดี ไลน์ ขออยู่ข้างหน้านี่ฮะ ไอ ดี ไลน์ นะครับขออยู่ข้างหน้านะครับเพื่อจะได้เป็นพยานกันทุกๆคนนะครับ ผมอาจจะมาดึกหน่อยนะขออภัยผมติดประชุมอยู่นะฮะ รอฮะยังไงก็รอครับ สี่คนครับ โหทุกคนยังสวัสดีกันอยู่เลยอ่ะผมจะทำยังไงดีข้อความมันมามันเบียดกันมานะฮะ ครับคุณพลอยสวัสดีครับ วันนี้แจกทุเรียนไหมโอ้โหเพิ่งกินไปเมื่อเย็นอะ มังคุดแทนได้ไหม เพื่อนทัดมังคุดแทนได้ไหมโอเคสวัสดีครับคุณมุกดาอ้าวสวัสดีครับ หรือมีปัญหาอะไรสอบถามได้นะครับถ้าถ้ารู้จะตอบฮะ โอ้ ซีเนียร์เหรอโอเคสวัสดีครับคุณแก้วโอเคตอนนี้ยังคงรอฮะยังไม่มีใครส่ง ไอ ดี ไลน์ มาหรือข้อความมันขึ้นช้า มัน late มันมันมัน delay ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่ว่าในนี้มันช้านะ สวัสดีครับสวัสดีครับหลายๆคนนะฮะ มีทำรักทุกคนครับคุณระวิภาสวัสดีครับ เปลเปลเปลตอนนี้ยังรอข้อความทำยังไงดีทำยังไงดี หรือเราจะโพสต์เป็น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 แค่ข้อความแล้วส่งภาพกันมาแล้วผมคัดเลือก อันนี้ก็ อืมมันตรวจสอบยากอ่ะผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะ คุณลำดวนสวัสดีครับคุณคนนอนนามีนานอนโอ้มีนาก็ดีครับคุณนิตยาสวัสดีครับ คุณอัมภัยพันธ์อัมภัยวันเหรอคุณฝนฝนสายฝนครับ ยังคงรอ ไอ ดี ไลน์ อยู่ครับ วันนี้ไม่มีใครกล้าส่ง ไอ ดี ไลน์ มาเลยอ่ะพอ ไอ ดี ไลน์ แล้วเราจะต้องคอให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะฮะ อืมเพราะบางทีส่งข้อความมามันตรวจสอบไม่ได้คุณเล็กๆสวัสดีครับ รอฮะ ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งท่านนะครับแต่ขอเป็นคนที่เดือดร้อนจริงๆนะ คนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ อืมอืม คุณนุกคุณนกสวัสดีครับ คุณสุชานันท์สวัสดีครับคุณปิยวันสุขเจริญสวัสดีครับ อืมกูไม่ดีตรงไหนตอบซิเออไม่ไม่กล้าตอบครับ <laughs> ยังรอฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม ขออภัยนะฮะ ยังไงดีล่ะยังไงดีล่ะ หรือเอาเราจะยังไงกันดีเพราะว่าข้อความยังเป็นแบบสวัสดีอยู่เลยอ่ะ ข้อความมันช้าน่ะ เอาไงดีครับ แนะนำหน่อย ยัง ส่งได้ไหมเอาน้องขวัญไม่ต้องน้องขวัญไม่ได้เดือดร้อนน้องขวัญ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คุณนิวัฒน์โอ้โห คุณคนเดียวสมคิดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เฟซก็ไม่ค่อยแจ้งเตือนนะฮะคุณอ้อยสวัสดีครับ อ่ะผมให้นะฮะสำหรับสี่ท่านที่คิดว่าตนเองเดือดร้อนนะครับท่านละห้าร้อยบาทนะครับเงินก้อนนี้ก็เอาไปซื้อกะปิน้ำปลาไปซื้อข้าวสารให้กับที่บ้านได้นะครับ รอครับผมรอฮะ ซึ่งข้อความมันช้ามากเลยผมจะทำยังไงดี อืม คุณนพรัตน์ คนไปส่งใน inbox กันอะซึ่งผมก็ไปเปิด inbox ไม่ได้ด้วยสิ ทำไม่เป็นทำไง สวัสดีครับ เอิบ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 คุณสมชาติสวัสดีครับ รอกด ไอ ดี ไลน์ หรือข้อความมันยังมันยังขึ้นอัพมาไม่ถึงอะทำไงดีอะ ข้อความยังขึ้นอัพมาไม่ถึงเลยอะฮะ ถ้าถึงแล้วกดหนึ่งได้ไหมทุกคนฟังกันอยู่กดหนึ่งได้ไหม ผมจะได้รู้ว่าข้อความมันมาถึงแค่ไหนแล้ว แล้วจะส่งวัน ไอ ดี ไลน์ ดีไหมหรือว่ายังไง ปึ้งปึ้งปึ้งสวัสดีครับสวัสดีครับอืม ครับสวัสดีครับ รออยู่ครับรออยู่ครับ ห้าร้อยบาทนะฮะ คุณพัชรีสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตุ๊กตา พอบอกว่าต้องไลฟ์สดนี้ก็ ทุกคนจะระมัดระวังตัวเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีการเดียวที่เราจะสามารถตรวจเช็คได้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนฮะ อืม พรุ่งนี้ยังคงนัดไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอธิบายเรื่องของมาตรการเยียวยาหกจังหวัดให้ สำหรับผู้ประกันตนนะครับสวัสดีครับ อืมข้อความมันยัง ยังสวัสดีกันอยู่เลยอะทำไงดี ครับ ครับผม เดี๋ยวดูในนี้ก่อนนะ จริงๆไปเปิดใน ปึง โอเค รอฮะยังคงรอนะครับ สวัสดีครับ หรือใครมีอะไรก็ถามได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมก็ตอบนะฮะอ๋อวัคซีนฉีดกันหรือยังฮะวัคซีนฉีดกันหรือยัง วัคซีนวัคซีนต้องฉีดนะครับ แต่ถ้าบางคน หนึ่งสวัสดีค่ะโอเคข้อความน่าจะเริ่มตรงนี้แล้ว เหมือนแสดงว่ามัน ข้อความมาดีเลย์ช้าไปเป็นหลายนาทีสวัสดีค่ะหนึ่งโอเคคนที่เดือดร้อนนะฮะขอ ไอ ดี ไลน์ ครับขอ ไอ ดี ไลน์ ให้ผมได้ไลน์เข้าไปคุยก่อนนะฮะ สี่ท่านนะครับท่านละห้าร้อยนะฮะ หรือวิธีการนี้มันจะไม่ work แต่ว่ามันก็ตรวจสอบไม่ได้ไงคุณมันก็ตรวจสอบไม่ได้ว่าเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่าถูกไหมอ่ะ มันต้องมีมาตรการในการตรวจสอบร่วมกัน อืมเพราะว่าหลายคนใน inbox เข้ามาเยอะมากนะฮะ inbox เข้ามาหาผมเยอะมากแต่พอ inbox เข้ามาเสร็จปั๊บก็ ก็ก็ก็นั่นแหละฮะ คุณเมตตาสวัสดีครับอ่าคุณรำไพพันธ์สวัสดีครับ คนที่เดือดร้อนนะฮะ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ขอเดือดร้อนจริงๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังฮะเออยังไม่มีใครมาเลยอะทำไงดี อืม ปึงปึงปึง โอเคสงสัยต้องไปเปิดในคอมอ่ะต้องไปเปิดในคอมเพื่อดูในข้อความใน inbox ที่ส่งเข้ามาสงสัยควรจะส่งเข้าไปใน inbox อ่ะ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ ปึงปึงปึงเอาอย่างไรดีเอาอย่างไรดี สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ ดี ไลน์ ให้ผมได้คอเข้าไปคุยนะฮะจะได้เป็นพยานกันทุกๆคนนะครับว่าคุณเดือดร้อนนะฮะถ้าเดือดร้อนผมก็โอนให้นะครับ อันนี้แยกส่วนกันนะฮะแยกส่วนกันนะแพมเพิร์สผู้สูงอายุ เอ่อแพมเพิร์สผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวจากสิบท่านเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นยี่สิบท่านนะฮะเดี๋ยวจะทยอยทยอยเข้าไปทักนะครับเดี๋ยวจะทยอยทยอยเข้าไปทัก อืมเออยังไงดีไม่มีคนส่งเป็น ไอ ดี ไลน์ เลยอ่ะ ไม่มีคนส่งเป็น ไอ ดี ไลน์ เลย อืม แสดงว่าไม่อยากคอสดใช่ไหมล่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนมาตรการแล้วถ้าไม่อยากคอสด เอาอย่างนี้ละกันงั้นเอ่อเงินจากนิสสันนาวาร่านี่นะเอางี้ผมสรุปให้นะฮะเงินจากนิสสันนาวาร่าเนี่ยที่อยู่โฆษณานะฮะถ้าเห็นก็เข้าไปกดไลค์เขาหน่อยละกันนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์เขาหน่อยผมขอเปลี่ยนเงินจากนิสสันนาวาร่าที่จะมาแบ่งให้ทุกคน สองพัน บาทเนี่ย ผมขอเอาไปให้กับ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนาะที่เป็นผู้ป่วยและต้องการแพมเพิร์สนะครับ จากเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ผมเอาไปเพิ่มให้ตรงส่วนนั้นละกันโอเคไหม อ่าผมเอาไปเอาไปเพิ่มให้ตรงส่วนนั้นแล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าดูสภาพแบบนี้แล้วเนี่ยยังคงสวัสดีกันอยู่เลยฮะ อืม ยังคงสวัสดีกันอยู่เลยฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว เอ่อผมเอาเงินจากนิสสันนาวาร่าเนี่ยไปซื้อแพมเพิร์สนะทุกคนโอเคไหมครับ คุณอาจจะกังวลเพราะคนเห็น ไอ ดี อ๋อเออลิงก์คนอาจจะกังวลเพราะคนเห็น ไอ ดี ไลน์เหรอ ซัลลี่สวัสดีซัลลี่คิดถึงนะจ๊ะออมสิน เออเนาะคนอาจจะกังวลเพราะเห็น ไอ ดี ไลน์ก็คิดว่าเออเดี๋ยวจะไม่แบบปลอดภัย เออเอาอย่างนี้ละกัน เงินจากนิสสันนาวาร่าก้อนนี้ผมตัดสินใจเลยนะผมตัดสินใจว่าโอ้ลิงก์หนึ่งเพิ่งจะมาแสดงว่ามันช้ามากเลยอ่ะหน่วงหลายนาทีเลยอ่ะผมตัดสินใจว่าเงินจากนิสสันนาวาร่าก้อนนี้ผมแบ่งไปซื้อนะผมแบ่งไปซื้อให้กับ คนแก่ผู้สูงอายุนะครับ นะยี่สิบท่านนะฮะท่านละสองแพ็คก็ถือว่า เป็นเงิน สองหมื่น บาทนะฮะเป็นเงิน สองหมื่น บาทขอบคุณนิสสันนาวาร่าด้วยนะครับผมขออนุญาต นำเงินที่เขาจ้างผมนี่แหละมาลงในเพจนี้เอาไปให้กับทุกคนนะฮะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีสินค้าอื่นตามมาเอ่อรอบที่แล้วเป็นคนเดือดร้อน สบายนะคะสบายดีครับคุณต่อยครับรอบที่แล้วเป็นคนเดือดร้อนรอบนี้เป็นเอ่อแพมเพิร์สให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายรอบหน้ารอบหน้าจะเป็นเด็กบ้างเอาไหมรอบหน้าจะเป็นเด็กบ้างแต่อย่าต้องไปคิดว่าเอ๊ะเราจะมอบอะไรให้เด็กดีเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นแคมเปญของ Food Panda เดี๋ยวผมได้เงินจาก Food Panda ตามนั้นเลยค่ะโอเค เอ่อ อย่างนี้โอเคสวัสดีหลายคนสรุปแล้วผมสรุปให้นะทุกคนคือผมเอาเงินก้อนนี้ เห็นด้วยให้คนแก่ไปเลยโอเค อ่ะ ผมเอาเงินก้อนนี้จากนิสสันนาวาร่าไปซื้อแพมเพิร์สคนละสองแพ็คก็เกือบ หนึ่งพัน บาท ให้กับคนแก่ตอนแรกจะมอบให้สิบคนคือหมื่นหนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนใจฮะคนส่งกันเข้ามาเยอะผมขอเพิ่มเป็น สองหมื่น บาทก็คือยี่สิบท่านคุณพ่อคุณแม่ยี่สิบท่านนะฮะถ้าผม inbox เข้าไปขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรและไซส์ ไซส์เพราะว่า S M L X L เนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะขอไซส์ตามนั้นด้วยนะครับ นะแล้วก็ผมขอแจกแบบนี้ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นงานของ Food Panda เงินจาก Food Panda ก็จะเอาไปมอบให้กับ อาทิตย์หน้าละกัน มอบให้แต่เดี๋ยวคิดแคมเปญของเด็กก่อนว่าเอ๊ะเราจะช่วยเหลือเด็กยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคไหมตามนี้นะเดี๋ยวผมขอเวลานับจากนี้ขอไปอ่านข้อความ หนึ่งพัน ข้อความที่คุณพ่อคุณแม่ญาติญาติส่งเข้ามาขอแพมเพิร์สจากผมนะฮะ นะตอนนี้ผมกำลังมีแนวคิดกำลังประสานรถ รถผู้พิการ รถผู้พิการให้นะครับ เอ่อเป็นรถผู้พิการแต่ว่าไม่รู้ว่าจะประสานได้สักกี่คันนะครับ ก็จะนำไปแจกให้กับคนที่เดินไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะเราร่วมทำบุญด้วยกันนะสำหรับแฟนเพจของเรา เรามีเงินเราก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะฮะมิฉะนั้นแล้ว ก็โอเคตามนั้นเนาะส่วนพรุ่งนี้ผมมี บายดีครับบายดีครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะมาคุยเรื่องของมาตรการในการเยียวยาล็อตใหม่หกจังหวัดรอบใหม่เนี่ยใครจะได้ใครไม่ได้กลุ่มนั้นได้ไม่กลุ่มไหนไม่ได้บ้างแล้วจะมีมาตรการอื่นออกมาไหมสำหรับประชาชนทั้งประเทศ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำการบ้านก่อนโอเคไหมวันนี้เราคุยกันแค่นี้เพราะว่าผมเพิ่งเลิกเลิกประชุมมาเหมือนกันแล้วก็มาต่ออันนี้เลยอาจจะมาช้าไปหน่อยดึกไปหน่อยแต่พรุ่งนี้เรามีนัดกัน ช่วยคนแก่ก็ดีอ่ะคุณตู่จะโอเคขออนุญาตเดี๋ยววันไหนผมแพ็ค หาชวนมาช่วยแพ็คได้ไหมอ่ะผมแพ็คแพมเพิร์ส สักยี่สิบกล่องแล้ว เดี๋ยวจะส่งภาพมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะวันนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าตอนทุกวันนี้มันยังขึ้นสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะอยู่ นะโอเคได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแฟนเพจอนุวัฒน์จัดให้อย่างเหนียวแน่นแม้จะมีเพจปลอมขึ้นมาเยอะมากมายนะครับ มี YouTube ปลอมมากมายนะครับทุกคนก็อันนี้คือเพจจริงนะครับอันนี้คือเพจจริงนะ ดูยอด follow มันจะเยอะหน่อยนะฮะอันนี้คือเพจจริง แล้วก็เราก็มาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับขอให้บุญกุศลที่ผมทำนะฮะ ดลบันดาลให้กับลูกเพจของผมทุกๆคนบรรดา เอฟ ซี ทุกคนนะครับได้บุญได้กุศลที่เราได้ร่วมทำครั้งนี้ด้วยนะครับยังไงก็ไปกดไลค์นิสสันนาวาร่าให้เขานิดนึงนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วพรุ่งนี้เออสักประมาณกี่โมงดีเดี๋ยวเรามาเจอกันเดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะว่ากี่โมงนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับนอนหลับฝันดีครับใครไม่ได้ทานข้าวทานข้าวด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ